ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาเลาะเช็คหมายตกปลากดครับผม เออไม้นี่เป็นไฟ ไฟประตูบ้านบัวครับผม บ้านบัวน่าจะขึ้น หน้าหว่าครับผม หน้าหน้าหว่าจังหวัดนครพนมครับผม เอ่อแม่น้ำอูนครับผมห้วยนี่เป็นห้วยแม่น้ำอูนนี่ครับทีมงานมาบักหลายแล้วครับผมเซียงมิดซี่เซียนเคสติ แล้วก็เซียนคิวครับผม มาเบิ่งผลงานปลาที่เฮ้าเริ่มตกไปสักพักหนึงครับผม
บ่ต้องให้ในกระติกเอาเด้อ
นี่นี่ครับผม อันนี้ของเซียนเคของผมครับ ของผมได้สามตัวแต่ในติ๊กนี่โอ้ยบ่เห็นเอาตัวปลา <laughs> ครับ อันนี้ เซียนคิวครับผมได้หลายตัวแล้ว อันนี้ของเซียนคิวมันมาเลย
สองตัวบ่มา
อ๋อ คิวก็ได้สองตัวแล้วแต่ปลากะนี่ครับผม ใส่ซ้ำด้ามเบ็ดนี่แหละอาจจะโตบ่ค่อยใหญ่มาได้ มีห้าละคนท่านได้ได้ด้วยนี่เสียเสียเงินนี่ท่านได้ได้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดังทีหลัง
ตั้งแต่มาหอดท่านได้เฮ็ดตะปูครับผม เดี๋ยวเฮ็ดตะปูเนี่ยจังหน่อยซีดปลาเพิ่นไปหลายตัวละ โอ้เอ้ยลูกหลานมาหาอยากหากินเขาให้มันมันตามอยากขอคนตายอยากกินขอให้มัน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 ครับ คือขอรับเศษปูแน่จังหน่อยครับ ปูเพิ่น มัน เพราะว่ามื้อนี้เฮาลุยเบิดมื้อครับ ง่ายไม้ครับผมโอ้ตตีกับเซียนเคอยู่หุ่น นี่ครับ เอานั่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น ประตูน้ำสีสงครามครับผม ประตูน้ำอุ่นไหลลงแม่น้ำสีสงครามครับฝั่งนี้จะไหลลงสีสงคราม ผลงานก็นี่ครับผม มีแต่ปลาน้อย ก็เลยบริไทยให้เบิ่งครับผม <laughs> มีแต่ตัวซ้ำบ่มือนี่ครับผมโอ้ยมือนี้มาหาเล่นปลาน้อยครับผม เช็คไม้ บอมันปลาไดครับผม นี่นี่ตัวปวนมานำ <laughs> ซื้อว่างได้ก็น้องพีทวะได้ตัวละปลามือนี่ ได้ตัวละปลา <laughs> โอ้ยพ่อให้เว้าเพิ่นบ่เว้านะ มีตัวใหญ่มาตัวสองตัวครับผม นี่ อันนี้ปลาตะพุดครับผม เอามาหาเช็คไม้กะบ่หมานครับผมมือนี่ เดี๋ยวสิเมื่อแล้วล่ะ นี่ ของเส้นคิวครับผมมีตัวใหญ่หนึ่งตัวหนึ่งอยู่ในนี่
บ่วะ